ความสัมพันธ์ที่ไร้ชื่อ คุณเคยมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนไหม ความรู้สึกดีๆที่มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน มันอาจจะแปลกสำหรับความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ใช่ว่ามันจะไม่มีจริงๆเสมอไหร่ล่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการสถานะอะไรมากมาย มีเพียงความรู้สึกดีๆให้กันก็พอ คนส่วนใหญ่อาจจะต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ เพื่อบ่งบอกว่าคุณและเขาเป็นอะไรกัน แต่สำหรับบางคนแล้ว เขาไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้น เขาต้องการเพียงแค่ใครสักคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เพราะบางครั้งสถานะที่เป็นตัวกำหนดของความสัมพันธ์ ก็ไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจได้มากขึ้นเลยว่า คุณและเขาจะรักกันยั่งยืนตลอดไป จริงไหม บางทีการอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ มันอาจจะดีกว่าก็ได้ ว่าไหมล่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่ต้องเสียใจ และร้องไห้ เมื่อไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง ใครหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจนอะไรเลย แต่ความเป็นจริงแล้ว มันชัดเจนแล้วต่างหากล่ะ ชัดเจนในความรู้สึกของคุณและเขา ที่ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่า การที่มีใครสักคนอยู่เคียงข้าง โดยที่ไม่หายไปไหน มันอาจจะเป็นความรักที่ไม่มีสถานะ หรือชื่อเรียกของความสัมพันธ์ แต่มันก็เป็นความรักที่มีความสุขไม่น้อยไปกว่ากันเลย สุดท้าย ไม่ว่าความรักจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม เพียงแค่เราอยู่ด้วยกัน แล้วมีความสุข และไม่เสียใจ มันก็น่าจะพอแล้ว